สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบเซียนเฒ่าสามกระดานผ่านหนึ่งสาวผู้จัดการให้เกียรติมาพบกับเซียนเฒ่าอีกครั้งครับ วันนี้มาชมสามกระดานนะครับ สามกระดานผ่านหนึ่งเป็นไงมาชมกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ ผู้จัดการสาวนี้เคยมาหลายครั้งนะครับ มาหลายครั้งแล้ว สู้หลายๆท่านแล้วนะครับ คราวนี้ขอปะทะกับเซียนเฒ่าโดยตรงนะครับ เซียนเฒ่าผู้มีฝีมือยอดเยี่ยมระดับเซียนอหังการ มีการข่มขู่คู่ต่อสู้เรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่ายั่วยุอารมณ์นะครับอ่ะกระดานที่หนึ่งมาเป็นอย่างไรครับ ใครที่มาเล่นแล้วสามารถเอาชนะเซียนเฒ่าได้ก็ถือว่าฝีมือมาตรฐานครับ วันนี้เล่นกันสามกระดานใช้เวลาประมาณสิบสองนาทีนะครับ ชมกระดานที่หนึ่งเป็นอย่างไรนะครับ เกมสูสีกัน เดินอย่างระมัดระวัง ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม มาให้กำลังใจมหาเก้าขอบคุณมากครับกลับไปอย่างเนิบๆนะครับ เล่นกับเซียนเฒ่านี้ เล่นเดินเร็วไม่ได้นะครับ พลาดง่ายๆ เพราะนั้นต้องระมัดระวัง สามกระดานต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ กระดานที่หนึ่งใครจะสามารถคว้าชัยชนะได้นะครับนะเกมก็สูสีกันนะครับอืม สาวผู้จัดการก็ตัดสินใจแลกกินสองก่อนนะครับ ซึ่งก็ทำให้กินสองด้วยกันนะครับอืมนะครับ ฝีมือระดับเซียนก็เล่นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เล่นเร็วจนจับไม่ทันไม่ใช่นะครับ เล่นเร็วเนี่ยเล่นช้าๆอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่แวะเข้ามาชม มาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ ตามแต่จะเมตตาครับ ครับก็คือการฝึก นะฮะฝึกฝีมือฝึก ความคิด ฝึกสมองนะครับ จะ ยังไงนะครับ ท่านบอกว่าเล่นหมากฮอสก็ทำให้ความจำ ดีนะครับ จริงไม่จริงก็ พิจารณาเอานะครับเพราะว่าการใช้สมองนี้ รับสมอง สิ่งใดที่ใช้บ่อยๆสิ่งนั้นก็ จะคล่องแคล่วนะครับ เช่นเดียวกัน เล่นหมากฮอสก็มีส่วนนะครับ ดูว่าดูเหมือนว่า สาวผู้จัดการจะได้เปรียบนิดหนึ่งในช่วงนี้ แต่ว่าจะเข้ายังไงนะครับ อืมเข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้อย่างนี้ จะทำยังไงล่ะครับ เข้ากินไหม คงไม่ได้นะครับ อืม เข้ากินอืมก็กินก็โดนแลกนะฮะ โดนแลกนะครับก็ ดูหมาก ทำท่าจะเสมอกันนะครับ
อืม
อืม กับคงจะเสมอกันนะครับ แต่คนต่างระมัดระวังนะครับ อ๋อ เซียนเฒ่าจัดการ ตัดสินใจ แลกเพื่อเสมอนะครับ สาวผู้จัดการก็ตัดสินใจเหมือนกันนะครับ ตัดสินใจแลกเพื่อเสมอเหมือนกันครับ เกมนี้ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เสมอกัน เสมอกันครับ ไปกระดานที่สองเลย กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับ กระดานที่หนึ่งก็ เสมอกันไปแล้วนะครับทำอะไรกันไม่ได้ เล่นกับเซียนเฒ่า ต้องระมัดระวังอย่างนี้แหละครับ หลายๆท่านก็ บ่นเหมือนกันว่าสู้กับเซียนเฒ่านี้เอายาก กินยาก คราวนี้เล่น สามกระดานเป็นไงครับกระดานที่หนึ่งผ่านไปแล้วด้วยทำอะไรกันไม่ได้ มาสู่กระดานที่สอง อืม ด่านนี้ดูเหมือน สาวผู้จัดการจะได้เปรียบ นิดหนึ่งนะครับ นี่มาตรงนี้ สาวผู้จัดการน่าจะเป็นฝ่ายกำชัยได้ นะฮะถ้าเดินระวัง อืมเข้าฮอตนะครับถ้าเข้าฮอตแล้วยึดพื้นที่ตรงกลางนี้ได้ก็ นะครับ อืม ตรงนี้ถ้ายึดพื้นที่ตรงกลางนะครับ อืมมาจับตรงนี้พลาดนะฮะผู้จัดการสาวพลาดแล้ว พลาดนะครับ ก็ต้อง กินตัวใดตัวหนึ่ง ทำให้หมากมาเสมอกันได้นะครับ ก็ต้องกินนะครับ กินฮอตนะครับฮอตกิน ครับอืมตรงนี้แหละครับที่ทำให้เสียเวลาแล้วก็ ต่างคนต่างต้องเข้าฮอตใหม่ ก็ทำให้หมากมาเสมอกัน ที่ได้สาวผู้จัดการเมื่อสักครู่นะครับก็กำลังเก็บกำชัยชนะอยู่แล้วนะครับ ก็พลาดได้นะครับธรรมดา คนเราในการเล่นมีพลาดนะครับเล่นโดยเฉพาะเล่นสดๆนี่นะครับ เล่นกันสดๆนี้ หมายถึงว่าผู้จัดการสาวผู้จัดการนะครับแต่ว่าออนไลน์เขามีหมากมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว หมากฮอตกันเทพนะครับ โดย มีเซียนเฒ่านะครับเป็นเจ้าสำนักก็ว่าได้ ครับต่างคนต่างไปเข้าฮอตนะครับ ถ้าเข้าฮอตได้ทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะเป็นการเสมอกันนะเรียกว่าจับให้เสมอกันนะ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังชมอยู่นะเวลานี้นะครับ กระดานนี้ก็ทำอะไรกันไม่ได้อีกนะครับทำอะไรกันไม่ได้อีกก็เสมอกันนะครับ เสมอกันอีกแล้วนะครับไปชมกระดานที่สามกระดานสุดท้ายนะครับอ้าวคราวนี้ จะเป็นยังไงนะครับ ด่านที่สาม สาวผู้จัดการคงจะ ระมัดระวังมากขึ้นนะครับคราวที่แล้ว นัดเกมที่แล้วนะกระดานที่แล้วนะครับ จะชนะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดินพลาดนิดหนึ่ง กับสาวผู้จัดการ อยู่ในสำนักงานเดียวกันกับ มหาเก้านะครับ อืมนี่นี่นี่ เดินเข้าอย่างนี้นะครับ อืมครับ ดูดีนะครับ เกมนี้ ผู้จัดการสาวเดิน เดินได้ดี อ้าวตรงนี้ก็ เซียนเฒ่าก็ จะเริ่มมีอาการ แกว่งแล้วนะครับถ้าเดินอย่างนี้นะครับ เซียนเฒ่าเริ่มแกว่งแน่นอน เนี่ยครับ เข้าสู่ล็อกล็อกนี้ สาวผู้จัดการมีโอกาส ได้โอกาสอีกครับ เซียนเฒ่า แทรกเข้ามา สาวผู้จัดการก็จะเข้าฮอตนะครับนี่ เข้าฮอตนะครับ เนี่ยครับตรงนี้แหละถือว่าเป็นจุดพลิกผันนะครับ ยังไง เซียนเฒ่าต้องเข้าฮอตแต่การเข้าฮอตก็เข้าไปเพื่อถูกฆ่านะก็แย่ตรงนี้แหละครับ อ่ะกินแล้วก็ถูกฆ่าฮอตครับ นะครับกำลังจะแพ้แล้วเซียนเฒ่าครับ สาววิการจัดการนะครับแล้วก็คุมเส้นกลางนี้ไม่ให้ไปอีกนะครับจบเกมสาวผู้จัดการเสมอสองชนะหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ